เราแค่เพียงอธิบายการกระทำเพื่อที่จะให้การกระทำนี้บุคคลทั่วๆไปออกห่าง คำพูดนี้เป็นคำพูดที่อยู่ในระดับใดเราจะต้องยืนยันไม่ใช่ปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ปฏิเสธต่อบทบัญญัติของอัลเลาะห์ หากเรากระทำไม่ได้เราจะต้องยอมรับว่าการกระทำของเรานั้นเป็นการฝ่าฝืนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประการเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากหากเราลงรายละเอียดคำพูดของบรรดานักวิชาการซะลัฟมากมายในการยืนยันว่าการงานนั้นมีเพิ่มและก็มีลดเพราะเนื่องจากอะไรพี่น้องเพราะเขายืนยันองค์ประกอบของการอีหม่านมีการกระทำมีการละหมาดมีการจ่ายซะกาตมีการประกอบพิธีฮัจญ์การปฏิญาณตนมีคำว่าต้องใช้ถ้อยคำต้องใช้คำพูดเปล่งออกมาถึงแม้ว่าจะอยู่ในภาวะของสงครามก็ตามเราจะต้องให้เกียรติถ้อยคำที่บุคคลหนึ่งกล่าวถึงแม้ว่าในหัวใจของเขาเราคิดว่าในหัวใจของเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะบริสุทธิ์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวคมดาบก็ตามอุมิรตุอันอุกอติลันนาสฮัตตายะชฮะดูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันเนี่ยต่อสู้กับผู้คนแม้กระทั่งในภาวะของสงครามก็ตามเราจะต้องให้เกียรติกับถ้อยคำนี้ส่วนการกระทำเราค่อยว่ากันค่อยเชิญชวนให้เขากระทำในเรื่องของหลักปฏิบัติเพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอะไรก็ตามที่เป็นการงานที่อยู่ในหัวใจการบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์เราไม่สามารถที่จะชี้ว่าบุคคลนี้ไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮิซาบุฮุมอะลัลลอฮ์เราจะต้องมอบหมายอะไร มอบหมายให้กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราแค่เพียงตักเตือนให้บุคคลนั้นออกห่างการกระทำเหล่านี้คำพูดเหล่านี้หลักความเชื่อเหล่านี้นี่คือแนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในการที่จะแยกย่อยต่างๆไม่ใช่แค่เพียงการอีหม่านที่อยู่ในรูปเดียวเท่านั้นมันมีแขนงมากกว่า60กว่าหรือ70กว่าคิดดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหากเราคิดต่างมุมล่ะใครที่กระทำการฝ่าฝืน ตกนรกเลยปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะกลุ่มเหล่านี้มีแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้นการที่เราศึกษาลงรายละเอียดในเรื่องของหลักวิชาการ มันคือสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเพื่อที่จะให้เรานั้นหลุดพ้นจากฟิตนะห์หนึ่งที่สุดโต่ง กับฟิตนะห์หนึ่งที่หย่อนยานต่อหลักการศาสนาบางคนบอกว่าการอีหม่านไม่มีเพิ่มไม่มีลดเมื่อบุคคลหนึ่ง ปฏิเสธศรัทธาเขากระทำความดี ความดีของเขาก็จะไม่มีอะไร ไม่ถูกตอบรับเช่นเดียวกัน คนที่หย่อนยานบอกว่าใครที่อีหม่าน เขาไปกระทำความผิดในเรื่องของบาปใหญ่ อีหม่านของเขาไม่ต่างอะไรกับท่านอบูบักรท่านอุสมานท่านอาลีเพราะเนื่องจากว่าการอีหม่านนั้นคือการที่เรารู้จักอัลลอฮ์